ครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ย จะมาบอกว่าทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เวลามันโทรมาเนี่ย มันรู้ฮอดชื่อนามสกุล ที่อยู่ เสมือนหนึ่งมีเบอร์โทรพร้อมบัตรประจำตัวประชาชน ถามว่าเพราะอะไร แน่นอนครับ เรานึกย้อนกลับไปสิครับว่าใครที่มีข้อมูลส่วนบุคคลของเรา หนึ่งแหละหน่วยงานของรัฐ นะครับนั่นแสดงว่า มีเจ้าหน้าที่รัฐทุจริต มีเจ้าหน้าที่รัฐหวังผลประโยชน์ส่วนตนนำข้อมูลของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปขายให้กับมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สอง สังเกตดูไหมครับ เบอร์โทรเราเนี่ย เราเพิ่งไปเปิดซิมมา เราเพิ่งได้เบอร์มาและไอ้เบอร์ที่ได้มาเนี่ยเรายังไม่เคยให้ธนาคารเบอร์ที่ได้มายังไม่เคยให้ทางอำเภอเบอร์ที่ได้มายังไม่เคยให้ที่ทำงานเลย แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเสือกรู้ชื่อนามสกุลเราอีก เพราะอะไร นะครับเพราะการซื้อซิมโทรศัพท์เนี่ย มันมีการลงทะเบียน ซิม ลงทะเบียนซิมเพราะนั้นแน่นอนเถียงไม่ได้ว่าหน่วยงานของรัฐ รู้ข้อมูลตรงนี้ ถ้าหากเจ้าหน้าที่รัฐที่รับผิดชอบเรื่องนี้ขายข้อมูล จบแก๊งคอลเซ็นเตอร์รู้ สอง นอกเหนือจากหน่วยงานของรัฐที่รู้ นั่นก็คือ พนักงานของเครือข่ายมือถือ เช่นเครือข่ายมือถือสักเครือข่ายหนึ่งเวลาเราไป ซื้อซิมเนี่ยซื้อโทรศัพท์พร้อมซิมเนี่ย เขาก็จะได้ทั้งบัตรประจำตัวประชาชน และเขาก็จะรู้ว่าเราใช้เบอร์อะไร เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอย่างนี้ ทำยังไง ใครหนังหน้าไหนมันจะโทรมาก็ตามนะฟังผมนะ มันจะรู้จากชื่อหรือนามสกุลของเราก็ตาม ถ้าหากมันมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเรา ผิดปกติเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับเงินถ้าพูดเรื่องเงินเงินทองทองนะ ท่านตัดสายไปเลยท่านไม่ต้องไปคุยกับมัน นะครับ เพราะในการทวงหนี้ในกรณีผิดปกติ นะครับมันต้องมาเป็นหนังสือและสามารถติดต่อหน่วยงานนั้นได้ ไม่มีหรอกครับโทรมา บอกเกี่ยวข้องนู่นนี่นั่นให้โอนเงินไปตรวจสอบ นะครับ เพราะนั้น คลิปนี้ แชร์ แม้ว่ามันรู้ชื่อนามสกุลก็ตามก็อย่าหลงเชื่อนะ คนละหนึ่งแชร์ของท่านอาจช่วยเหลือประชาชนได้หลายคนหนึ่งแชร์ของท่านถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่ร่วมไปกับโขงในการเตือนภัยไม่ให้หลงเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขอบคุณครับ